ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องสำคัญที่ผู้สูงอายุหลายคนอาจไม่เคยนึกถึงเลยนั่นคือ ถั่วที่เรามักคิดว่าเป็นของว่างสุขภาพดี แต่จริงหรือไม่คุณรู้หรือไม่ว่าถั่วบางชนิดอาจซ่อนอันตรายที่ทำร้ายหัวใจของคุณ โดยที่ไม่รู้ตัว โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายเปลี่ยนไประบบย่อยอาหารช้าลงไตอ่อนแอลงหัวใจก็ทำงานหนักมากขึ้น หลายคนพยายามหลีกเลี่ยงขนมขบเคี้ยวที่ไม่ดีต่อสุขภาพเลือกกินถั่วแทนแต่กลับไม่รู้เลยว่าถั่วบางชนิด โดยเฉพาะถั่วที่อบเกลือถั่วเคลือบน้ำตาลหรือถั่วรวมที่ใส่น้ำมันอาจส่งผลร้ายต่อระดับความดันโลหิตไขมันในเลือด และแม้กระทั่งยาที่คุณทานอยู่ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกว่าถั่วชนิดไหนกินแล้วดีต่อหัวใจจริงๆ ถั่วชนิดไหนควรหลีกเลี่ยง โดยเด็ดขาด ปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะปลอดภัย และวิธีกินถั่วอย่างชาญฉลาดเพื่อช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจความดันโลหิตสูง และเสริมสุขภาพโดยรวม ถ้าคุณหรือคนที่คุณรักกำลังกินถั่วเป็นประจำต้องดูวิดีโอนี้ให้จบเพราะเราไม่ได้แค่บอกว่าถั่วดีหรือไม่ดีแต่จะพาคุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและอายุยืนยาวไปพร้อมกัน ถูกจัดอย่างภาคภูมิใจในกล่องข้าวชุดขนมธัญพืช และแผนโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุใช้ข้าวอัลมอนด์มีประโยชน์ถ้ากินอย่างเหมาะสมแต่สิ่งที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินก็คือด้านมืดของอัลมอนด์ดิบ โดยเฉพาะกับร่างกายที่มีอายุซึ่งต้องรับภาระจากความดันโลหิตสูงโรคหัวใจหรือไตเสื่อมนี่คือความจริงทางการแพทย์ที่โฆษณาไม่เคยบอกคุณอัลมอนด์ดิบนั้นมีออกซาเลตสูงมาก ซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่สะสมในไตได้ในคนอายุน้อยไตจะขับออกได้ง่าย แต่หลังอายุ หกสิบ ปี โดยเฉพาะเมื่อทานยาลดความดันยาลดไขมันหรือยาละลายลิ่มเลือดไตจะเริ่มทำงานช้าลงไม่ใช่ฮีโร่ที่เงียบงันอีกต่อไปแต่กลับเปราะบางขึ้นอัลมอนด์ดิบนั้นอาจทำให้แย่ลงอย่างเงียบๆผมขอเล่าเรื่องคุณสมชายอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีอดีตบุรุษไปรษณีย์จากจังหวัดสุพรรณบุรีเขามาคลินิกผมเมื่อปลายปีที่แล้วบ่นว่าขาบวมเหนื่อยง่ายหายใจไม่ทั่วท้องทั้งที่เขากินคลีนเขาบอกว่าหมอครับผมไม่ได้กินเนื้อแดงมาห้าปีแล้วเดินออกกำลังกายทุกเช้า ผมกินอัลมอนด์แทนขนมหวานผมทำทุกอย่างถูกต้องแต่พอตรวจเลือดผลที่ได้ทำให้สะเทือนใจระดับครีอะตินินสูงบ่งชี้ถึงปัญหาไตความดันก็แกว่งแม้จะกินยาตัวการสำคัญคืออัลมอนด์ดิบที่เขากินทุกวันบางวันสองกำมือคิดว่าจะดีต่อหัวใจแต่จริงๆแล้วทำให้ไตทำงานหนักน้ำข้างในร่างกายและไปเพิ่มภาระให้หัวใจเป็นวงจรอุบาทที่เขาไม่รู้ตัวจนสายไป และที่น่าเศร้าคือไม่มีใครบอกเขาว่าอัลมอนด์อาจเป็นอันตรายเพราะขายในฐานะของว่างเพื่อสุขภาพเขาไม่เคยตั้งคำถามนี่คือความจริงทางคลินิกเมื่อออกซาเลตสะสมจะเพิ่มความเสี่ยงนิ่วในไตเพิ่มการอักเสบและทำให้ความดันสูงจากการคุมสมดุลน้ำล้มเหลวหัวใจต้องสูบฉีดแรงขึ้นยิ่งอันตรายหากหลอดเลือดแข็งหรือลิ้นหัวใจอ่อนแรงคุณสมชายโชคดีที่เราจับได้ทันเปลี่ยนไปกินอัลมอนด์ลวกเล็กน้อยสัปดาห์ละไม่กี่ครั้ง ไม่กินดิบและดื่มน้ำมากขึ้นภายใน หก สัปดาห์ไตดีขึ้นความดันนิ่งขึ้นและที่สำคัญเขาหายใจโล่งขึ้นจริงๆถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ ขอให้ฟังให้ชัดอัลมอนด์ดิบไม่ใช่ของทานเล่นปลอดภัยมันแน่นและเข้มข้นถ้ากินไม่ถูกวิธีอาจเป็นภัยต่อหัวใจและไตร่างกายคุณไม่ต้องการภาระเพิ่มต้องการการสนับสนุนต้องรู้ไม่ใช่แค่ว่ากินอะไรแต่ต้องรู้ปริมาณความถี่และรูปแบบที่เหมาะสม ถ้าอัลมอนด์ดูไร้พิษภัยยังทำให้หัวใจคุณทำงานหนักได้แล้วขนมที่หลายคนคิดว่าดีกว่ามันฝรั่งทอดจะอันตรายขนาดไหนมาฟังต่อถ้าคุณยังดูคลิปนี้อยู่ช่วยพิมพ์เลขหนึ่งใต้คลิปเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณอยู่กับผมมาต่อกันที่ข้อสองเม็ดมะม่วงหิมพานต์เค็มระเบิดโซเดียมที่ซ่อนอยู่ มันกรอบหอมมันทำให้เพลิดเพลินเพียงกำมือเดียวตอนจิบน้ำชาหรือดูข่าวดูเหมือน จะไม่อันตรายเท่าขนมขบเคี้ยวอื่น เพราะเป็นถั่วใช่ไหมอาหารจากธรรมชาติทางเลือกที่ฉลาดแต่หลังอายุ หกสิบ ร่างกายคุณเปลี่ยนไปอย่างมากความสามารถในการจัดการโซเดียมลดลงเม็ดมะม่วงหิมพานต์เค็มอาจทำให้หัวใจคุณกลายเป็นระเบิดเวลาโดยไม่รู้ตัว ตัวถั่วเองมีแมกนีเซียมและไขมันดีแต่เมื่อผ่านการอบและปรุงเค็ม โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมกลายเป็นกับดักโซเดียมเพียงกำมือเดียวประมาณหนึ่งออนซ์อาจมีโซเดียม สองพัน สามพัน มิลลิกรัมและส่วนใหญ่คุณกินมากกว่านั้น โดยไม่รู้ตัวเมื่อแก่ตัวไตจะกรองโซเดียมลดลงหลอดเลือดแข็งตัวน้ำเริ่มคั่งปริมาณเลือดเพิ่มความดันขึ้นและหัวใจทำงานหนักขึ้น นี่คือเหตุผลที่คนสูงวัยแม้ออกกำลังกายกินคลีนยังเสี่ยงความดันสูงหรือหัวใจล้มเหลวผมไม่ลืมคุณวิชัยอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีอดีตตำรวจจากจังหวัดชลบุรีมาพบผมเพราะเหนื่อยง่ายเจ็บหน้าอกตอนเย็นความดัน หนึ่งหกแปด เก้าสิบแปด ทั้งที่กินยาไม่มีประวัติกินแย่หรือสูบบุหรี่เขาบอกว่าหมอครับผมเลิกใส่เกลือในอาหารมานานแล้ว แต่พอสอบถามเรื่องขนมพบว่ากินเม็ดมะม่วงหิมพานต์เค็มทุกบ่ายไม่เยอะกำมือสองแต่สะสมทุกวันโดยไม่รู้ตัวกลายเป็นโซเดียมส่วนเกินเป็นพันมิลลิกรัมต่อสัปดาห์ทั้งที่ไม่ใส่เกลือไม่กินอาหารแปรรูปแต่ด้วยขนมที่คิดว่าดีต่อใจพอโซเดียมสะสมน้ำจะเข้าสู่กระแสเลือดเพิ่มแรงดันในหลอดเลือดทำให้ผนังหัวใจทำงานหนัก ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวห้องหัวใจผิดจังหวะและเสี่ยงหัวใจล้มเหลวบางครั้งอาการเริ่มเพียงอ่อนเพลียนิดหน่อยผมตัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เค็มออกจากอาหารคุณวิชัยแทนด้วยถั่วพิสตาชิโออบไม่เค็มปริมาณจำกัดภายในหนึ่งเดือนความดันลดลงพลังงานกลับมาและรู้สึกหัวโล่งขึ้นครั้งแรกในรอบหลายปีเขามองผมอย่างไม่เชื่อที่ผ่านมาผมคิดว่าผมทำถูกหมดใครจะคิดว่าแค่ถั่วจะทำให้ผมเกือบหัวใจวาย นั่นคือสิ่งที่น่าเศร้าคุณพยายามทำดีที่สุดแต่โดนหลอกโดยโฆษณาพฤติกรรมและความเงียบถ้าคุณอายุเกินหกสิบเกลือซ่อนอยู่ในที่ที่คาดไม่ถึงและหัวใจคุณไม่ควรถูกทำร้ายโดยไม่รู้ตัวทุกครั้งที่หยิบขนมเค็มแม้จะดูดีต่อสุขภาพให้ถามตัวเองว่ารสชาตินี้คุ้มค่ากับความเสี่ยงต่อหัวใจไหมแต่เกลือไม่ใช่ภัยเดียวในชามขนม ถ้าผมบอกว่ามีถั่วชื่อเสียงเรื่องบำรุงสมองแต่อาจทำให้หัวใจคุณเต้นผิดจังหวะโดยไม่รู้ตัวหลักคุณจะอยากฟังแน่สามวอลนัทถั่วบำรุงสมองที่อาจทำลายจังหวะหัวใจคุณคงเคยได้ยินว่ากินวอลนัทดีต่อสมองใช่ครับมันมีโอเมก้าสามลดการอักเสบแต่สิ่งที่หมอไม่บอกคือถ้ากินมากเกินโดยเฉพาะหลังอายุหกสิบปีอาจเป็นภัยเงียบต่อหัวใจ ไม่ใช่แค่เพิ่มคอเลสเตอรอลเท่านั้นแต่ถั่วบางชนิด ยังรบกวนจังหวะการเต้นของหัวใจหัวใจของเราไม่ใช่แค่เครื่องสูบฉีดเลือดแต่มันคือระบบไฟฟ้าซับซ้อนที่ต้องอาศัยความสมดุลทั้งอิเล็กโทรไลต์ระบบประสาทและฮอร์โมนเมื่อเราอายุมากขึ้นสมดุลเหล่านี้เปราะบางขึ้นหัวใจจึงให้อภัยน้อยลงอาหารบางอย่างแม้แต่ของที่ว่าดีต่อสุขภาพก็สามารถทำให้ระบบนี้เสียศูนย์ได้นี่แหละที่เกิดขึ้นกับถั่ววอลนัทหากกินมากเกินไปถั่ววอลนัทอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนที่เป็นประโยชน์หากบริโภคในปริมาณน้อยและเหมาะสม แต่ถ้ากินในปริมาณมากโดยเฉพาะเมื่อทานร่วมกับยาหัวใจบางชนิด จะส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติและกระตุ้นหัวใจเต้นผิดจังหวะเช่นหัวใจเต้นสั่นกระพือหรือข้ามจังหวะสำหรับคนอายุน้อยอาจไม่รู้สึกอะไร แต่ในผู้สูงอายุที่เส้นเลือดแข็งหรือมีโรคหัวใจอยู่แล้วมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจล้มเหลวผมไม่มีวันลืมคุณประเสริฐดีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีอดีตบุรุษไปรษณีย์จากเชียงใหม่เข้ามาคลินิกพร้อมอาการแปลกหัวใจรู้สึกสะดุ้งเหมือนจะวิ่งแข่งและหยุดพร้อมกันเขาไม่มีประวัติโรคหัวใจรุนแรงเดินออกกำลังกายทุกวันไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่ แต่ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเขาเติมถั่ววอลนัทลงในทุกมื้อทั้งโจ๊กสลัดสมูทตี้เพราะเชื่อว่าช่วยป้องกันสมองเสื่อมเมื่อเราตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจและติดเครื่องวัด สี่สิบแปด ชั่วโมงพบว่ามีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิด พี วี ซี และบางครั้งเกิดภาวะหัวใจห้องบนเต้นผิดปกติไม่ถึงกับอันตรายถึงชีวิตแต่เป็นสัญญาณว่าหัวใจกำลังต่อสู้เพื่อรักษาจังหวะปกติ ผมถามถึงอาหารเสริมเขาไม่ได้กินน้ำมันปลาไม่กินกาแฟไม่ได้เริ่มยาตัวใหม่แต่เขาบอกว่าหมอผมกินวอลนัทวันละประมาณ ยี่สิบ เม็ดไม่เยอะใช่ไหม สำหรับร่างกายของคุณประเสริฐที่เผาผลาญไขมันช้าลงและไวต่อการกระตุ้นระบบประสาทมันมากเกินไปการได้รับโอเมก้าสามสูงเกินไปไปกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกทำให้หัวใจเต้นผิดธรรมชาติเราจึงให้เขาลดเหลือวันละสามเม็ดเฉพาะมื้อกลางวันภายในสองสัปดาห์อาการหัวใจเต้นผิดจังหวะลดลงหกสัปดาห์ผลคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นปกติความจำก็ยังดีเหมือนเดิม คุณประเสริฐบอกว่าผมไม่ต้องกินถั่วถังใหญ่เพื่อให้สมองดีแค่หัวใจขอความสงบเท่านั้นนี่คือบทเรียนสำคัญในวัย สามสิบถึงสี่สิบ หัวใจรับแรงกระแทกได้แต่พอ เจ็ดสิบ ต้องการความแม่นยำมากขึ้นอาหารที่เคยช่วยวันนี้อาจกระตุ้นหรือทำร้ายอวัยวะสำคัญโดยไม่รู้ตัวที่น่ากลัวคือคุณอาจไม่รู้สึกอะไรเลยจนกระทั่งสายเกินไปถ้าหัวใจรู้สึกแปลกหลังมื้ออาหารหรือมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะตอนนอน อย่าเพิกเฉยร่างกายกำลังเตือนเบาๆแค่ต้องฟังแต่ถ้าถั่วที่กินไม่ได้รบกวนจังหวะหัวใจแต่กลับบังเลือดอย่างเงียบๆเสี่ยงตกหรือกระแทกแล้วเลือดออกในทันทีคุณควรฟังสิ่งที่จะเล่าต่อถ้าคุณยังติดตามและเห็นว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ช่วยคอมเมนต์เลขหนึ่งไว้ข้างล่างเพื่อบอกว่าคุณยังอยู่มาต่อกันที่ข้อสี่เมล็ดแฟลกตัวบางเลือดธรรมชาติที่อาจทำให้คุณเลือดออกภายในได้ ทุกวันนี้เมล็ดแฟลกเจอได้ทั่วไปถูกโปรโมทว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดโรยในโยเกิร์ตปั่นในสมูทตี้ใส่ข้าวโอ๊ตในบ้านคนรักสุขภาพทั่วประเทศถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุที่อยากลดคอเลสเตอรอลปรับระบบขับถ่ายหรือดูแลหัวใจก็คงมีคนแนะนำให้เติมเมล็ดแฟลกในอาหาร แต่จริงๆแล้วหลังอายุ หกสิบ มันอาจไม่ได้ช่วยหัวใจเลยแถมยังซ่อนภัยเงียบที่อันตราย เพราะเมล็ดแฟลกมีกรดไขมันอัลฟาไลโนเลนิกปอเลโอเมก้าสามจากพืชที่ดีในบางด้านแต่ยังทำให้เลือดบางตามธรรมชาติสำหรับคนอายุน้อยที่ร่างกายแข็งแรงตับทำงานไวมักไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ โดยเฉพาะหากทานยาละลายลิ่มเลือดเช่นแอสไพรินวาฟารินคลอพิโดเกลหรือพลาวิกเมล็ดแฟลกจะเพิ่มฤทธิ์บังเลือดทำให้แค่กระแทกหรือฟกช้ำเล็กน้อยก็อาจเลือดออกในร่างกายได้ ผมนึกถึงคนไข้คนหนึ่งคุณสายฝนมอายุ เจ็ดสิบหก ปีอดีตครูศิลปะเกษียณ จากลำปางเธอเข้ามาคลินิกหน้าซีดเวียนศีรษะมึนงงเธอดูแลตัวเองดีมากเดินเช้า สามสิบ นาทีดื่มน้ำมากงดเนื้อแดงเปลี่ยนซีเรียลหวานเป็นข้าวโอ๊ตกับเมล็ดแฟลกวันละหนึ่งช้อนโต๊ะลูกสาวบอกว่านี่คืออาหารเพื่อหัวใจของอนาคตเธอยิ้มเล่า แต่เมื่อตรวจเลือดพบว่าฮีโมโกลบินลดลง เอ เอ็น อาร์ ซึ่งวัดความสามารถการแข็งตัวของเลือดสูงผิดปกติเธอไม่ได้เปลี่ยนยาไม่ได้ดื่มเหล้าแต่กลับเลือดออกภายในช้าๆเงียบๆต้นตอคือแอสไพรินเม็ดเล็กกับเมล็ดแฟลกที่ดูไม่มีพิษภัยสิ่งที่ทำให้เธอกลัวที่สุดไม่ใช่เลือดที่เสียไปแต่คือเธอไม่รู้ตัวมาก่อนไม่มีอาการเตือนไม่มีสัญญาณมีแค่การซึมของเลือดแบบเงียบๆลำไส้ของเธออ่อนแอเส้นเลือดฝอยเปราะเลือดบางเกินจะหยุดการซึมช้าๆแค่สะดุดล้มก็อาจถึงชีวิตเรารีบตัดเมล็ดแฟลกออกจากเมนูหลังปรับยาและดูแลเลือดจนปลอดภัยคุณสายฝนฟื้นตัวเต็มที่แต่ได้บทเรียนใหม่นึกว่าธรรมชาติเท่ากับปลอดภัยเธอเศร้าบอกผมแต่กลายเป็นเอายากับอาหารมาผสมกันโดยไม่รู้ตัวและนี่แหละอันตรายที่ซ่อนอยู่ เมื่อคุณทานยาละลายลิ่มเลือดหรือยาหัวใจทุกอย่างที่กินคือส่วนหนึ่งของแผนการรักษาแยกกันไม่ได้เมล็ดแฟลกไม่ได้เลวร้ายแต่มีฤทธิ์แรงและฤทธิ์แรงที่ขาดความรู้เท่าทันก็อันตรายถ้าคุณโรยเมล็ดแฟลกลงอาหารเช้าทุกวันลองถามตัวเองว่าบอกหมอหรือยังคิดถึงยาอื่นที่กินอยู่หรือเปล่าให้เกียรติร่างกายวัยเจ็ดสิบที่มีข้อจำกัดเพราะอาหารไม่ใช่แค่พลังงานอีกต่อไปมันคือเคมีและเคมีสำหรับวัยนี้อาจช่วยหรือทำร้ายคุณได้แบบเงียบๆเขาเดินทางมาที่คลินิกของผมด้วยอาการแน่นหน้าอก และรู้สึกเหนื่อยล้าเราตรวจเลือดและพบว่าไขมันใน ดี เอของเขาสูงขึ้นอย่างมาก และค่าการอักเสบในร่างกายก็สูงผิดปกติเขางงมากหมอครับผมไม่ได้กินเบอร์เกอร์มาหลายเดือนแล้วนะผมตัดขนมหวานออกหมดแต่เมื่อคุยกันไปเรื่อยๆผมก็เจอบางอย่างที่น่าสนใจสมชายเปลี่ยนจากของหวานมากินเนยถั่วทุกวันบางครั้งก็ตักกินจากขวดโดยตรงใส่น้ำผึ้งเพิ่มอีกนิด มันอร่อยกว่ากินไอศกรีมอีกครับหมอเขาว่างั้นเราลองอ่านฉลากด้วยกันยี่ห้อโปรดของเขามีน้ำตาลเพิ่มน้ำมันปาล์ม และโซเดียมเกือบสองร้อยมิลลิกรัมต่อหนึ่งเซิร์ฟโดยที่สมชายไม่รู้เลยว่านิสัยที่คิดว่าดีกลับกลายเป็นภัยต่อหัวใจกรณีของสมชายไม่ใช่เรื่องแปลกผู้สูงวัยหลายคนคิดว่ากำลังเลือกกินของดีต่อสุขภาพแต่ฉลากบนขวดเนยถั่วหลายยี่ห้อก็ทำให้เข้าใจผิดคำว่าธรรมชาติไม่ได้แปลว่าไม่ผ่านกระบวนการไม่มีคอเลสเตอรอลก็ไม่ได้แปลว่าไม่อันตรายผมเปลี่ยนให้สมชายกินเนยถั่วแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลหรือสารเจือปนและจำกัดไว้วันละหนึ่งช้อนโต๊ะทานกับแอปเปิลหรือแครกเกอร์โฮลิวีตแค่แปดสัปดาห์ค่าคอเลสเตอรอลดีขึ้นพลังกลับมาอาการแน่ นอกก็หายไป เขาบอกผมว่าผมไม่รู้เลยว่าอาหารที่ทำให้ผมรู้สึกดีกลับทำร้ายหัวใจที่ผมพยายามปกป้อง ผมถึงได้อยากบอกคุณถ้าอายุเกิน หกสิบ หัวใจของคุณไม่ได้สนใจฉลากมันสนใจแค่ว่าต้องทำงานหนักแค่ไหนก่อนจะตักในถั่วเข้าปากถามตัวเองว่านี่ให้พลังงานจริงหรือแค่หลอกให้เรารู้สึกดีไปวันๆและถ้าแค่ช้อนเดียวสามารถเพิ่มการอักเสบในร่างกายแถมยังสะสมไขมันในหลอดเลือดโดยไม่รู้ตัวถ้างั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณหยิบถั่วผสมผลไม้แห้งเทรลมิกที่คิดว่าเพื่อสุขภาพแต่จริงๆแล้วเต็มไปด้วยน้ำตาล ของว่างแบบนี้อาจยิ่งอันตรายโดยไม่รู้ตัวเทรลมิกขนมที่ปลอมตัวเป็นอาหารสุขภาพสำหรับคนรักหัวใจเทรลมิกดูเหมือนจะเหมาะกับคนรักสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยากได้พลังระหว่างวันเห็นได้ทั่วไปตามร้านขายยาร้านสุขภาพหรือแม้แต่นิตยสารเพื่อสุขภาพหัวใจข้างในเต็มไปด้วยถั่วเมล็ดพืชผลไม้แห้งบางทีก็มีดาร์กช็อกโกโลดูเหมือนจะดีมากแต่ถ้าอายุเกินหกสิบต้องฟังให้ชัดๆเลยว่าของว่างที่ดูไร้พิษภัยนี้อาจกำลังทำลายหัวใจของคุณแบบเงียบๆหลายคนคิดว่าแค่มีอัลมอนด์หรือลูกเกดก็ต้องดีแน่ๆแต่เทรลมิกสมัยนี้ใหม่ น่าได้เหมือนที่นักปีนเขาเคยกิน เมื่อก่อนขณะนี้เทรลมิกตามท้องตลาดเต็มไปด้วยน้ำตาลน้ำมันพืชและโซเดียมสูงผลไม้แห้งมักเคลือบน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมถั่วก็มักผ่านการทอดในน้ำมันที่ก่อการอักเสบใส่เกลือหนักๆส่วนช็อกโกแลตก็มักเป็นแบบผสมแบล็คไม่ใช่ดาร์กช็อกโกโลจริงที่มีสารต้านอนุมูลอิสระพูดง่ายๆคือเมื่อเข้าสู่วัยหกสิบร่างกายจะไวต่ออินซูลินน้อยลงเผาผลาญช้าลงหลอดเลือดก็แข็งตัวเวลากินของว่างที่น้ำตาลพุ่งเร็วร่างกายจะได้รับความเสียหายเล็กๆที่สะสมในหลอดเลือดเกิดความดันสูง หัวใจเต้นผิดปกติมีคนไข้ของผมชื่อคุณณชยาอายุ แปดสิบเอ็ด อดีตพยาบาลจากขอนแก่นมาหาด้วยอาการหน้ามืดขาบวมทั้งที่กินอาหารดีหลีกเลี่ยงของทอดกินผักเยอะแต่เมื่อสอบถามละเอียดกลับพบว่าเธอชอบกินเทรลมิกระหว่างมื้อคิดว่าเป็นอาหารสุขภาพดีกว่าคุกกี้พอคำนวณแต่ละกำมือมีพลังงานเกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่น้ำตาล สิบห้า กรัมโซเดียม สองร้อย มิลลิกรัมความดันขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เก้าสิบหก น้ำตาลสะสม เอ หนึ่ง ซี ก็ใกล้เบาหวานทั้งที่ไม่ชอบของหวานแต่สุดท้ายกลับกินขนมที่เหมือนของหวานผมอธิบายให้เธอฟังว่าหัวใจไม่ได้แค่แก่ แต่มันอักเสบสะสมน้ำตาลในเลือดพุ่งไม่หยุดเกลือแร่ในร่างกายเสียสมดุลขาบวมเพราะหัวใจสู้ไม่ไหวพลังตกเพราะอินซูลินตกหลังของว่างหวานเราจึงวางแผนของว่างใหม่ใช้อัลมอนด์ดิบไม่ใส่เกลือแครนเบอรี่ไม่หวานและเมล็ดฟักทองนิดหน่อยจำกัดปริมาณวันละเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงเท่านั้นห้ามกินดึกผลคือสองเดือนต่อมาความดันลดขาบวมน้อยลงเธอบอกผมว่าหนูไม่ต้องการน้ำตาลจริงๆแค่ต้องการความเคยชินตอนนี้กินของว่างเพราะอยากแข็งแรง ไม่ใช่เพราะอยากอิ่มสิ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือไม่ใช่ขนมเพื่อสุขภาพทุกอย่างจะปลอดภัยกับหัวใจโดยเฉพาะวัยนี้ที่แค่กินผิดซ้ำๆก็ต้องเข้าโรงพยาบาลได้คราวหน้าถ้าเจอเทรลมิกที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินหรือเห็นขวดถั่วในบ้านหยุดดูก่อนอ่านฉลากเช็คน้ำตาลถามตัวเองว่านี่ดีต่อสุขภาพจริงหรือแค่หลอกให้รู้สึกดีเพราะถ้าขนมที่ควรเติมพลังแต่กลับทำให้คุณอักเสบความดันพุ่งแล้วถั่วที่กินดันไปขวางยารักษาโรคหัวใจ ถั่วชนิดต่อไปนี้จะลอบทำร้ายคุณมากกว่าน้ำตาลด้วยซ้ำและอาจอยู่ในบ้านคุณตอนนี้ถ้าคุณยังอ่านอยู่และคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ฝากคอมเมนต์หนึ่งไว้ให้ผมรู้ด้วยนะครับต่อไปข้อเจ็ดพิสตาชิโอถั่วที่ชะลอการย่อยและขวางการออกฤทธิ์ของยาพิสตาชิโอสีเขียวสดกินเพลินโดยเฉพาะเวลาพักผ่อนหลายคนคิดว่าเป็นของว่างธรรมชาติดีต่อสุขภาพแต่รู้ไหมว่าพออายุเกินหกสิบถั่วชนิดนี้อาจไปชะลอการย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายซึมซับยาลดลงพิสตาชิโอมีไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำ และไฟโตสเตอรอลที่ดีต่อคอเลสเตอรอลแต่หากกินเยอะโดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่กินยาควบคุมความดันยาต้านการแข็งตัวของเลือดหรือเบต้าบล็อกเกอร์อาจทำให้กระเพาะลำไส้ทำงานช้าการดูดยาซึมก็ลดลงเรื่องนี้คนสูงวัยไม่ค่อยมีใครบอกแต่ ในฐานะแพทย์โรคหัวใจที่ดูแลผู้สูงวัยนับพันคน ผมเห็นมาเยอะมากอาหารที่เคยย่อยง่ายในวัยหนุ่มสาวพอแก่ตัวกลับกลายเป็นอุปสรรค ลำไส้ย่อยช้าลงผนังลำไส้ตอบสนองน้อยลงเวลาทานพิสตาชิโอมากๆร่างกายต้องใช้เวลาย่อยนานทำให้เลือดต้องไปช่วยย่อยมากขึ้นหัวใจทำงานหนักขึ้นยาออกฤทธิ์ไม่ทันหนึ่งในผู้ป่วยของผมคือคุณประสิทธิ์อายุแปดสิบสองปีอดีตนักดนตรีแจ๊สจากกรุงเทพมาด้วยความดันขึ้นขึ้นลงลงทั้งที่กินยาคุมความดันมาหลายปีหมอผมกินยาตามปกติไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเขาเพิ่งเริ่มกินพิสตาชิโอทุกคืนแทนของหวานกินทีละ สองสาม กำมือคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดี แต่เขาไม่รู้ว่าถั่วจำนวนมากที่กินทุกคืนกำลังทำให้การย่อยอาหารช้าลง รบกวนการดูดซึมยาในร่างกายของเขาบางครั้งยาออกฤทธิ์ช้ากว่าปกติบางครั้งไม่ออกฤทธิ์เลยเราจึงลดปริมาณถั่วพิสตาชิโอของเขาลงเหลือเพียงปริมาณเล็กน้อยกับมื้อกลางวันและให้เขากินยาพร้อมน้ำเปล่าหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงหรือใยอาหารเยอะภายในสามสัปดาห์ความดันโลหิตของเขากลับมาปกติเขามองตาฉันแล้วพูดว่าผมนึกว่าผมเลิกนิสัยแย่แล้วเปลี่ยนเป็นนิสัยดีไม่รู้เลยว่านิสัยดีนี่ก็มีอันตรายแฝงอยู่นี่คือความจริงที่ผู้สูงอายุหลายคนไม่เคยได้ยิน มันไม่ใช่แค่คุณกินอะไรแต่คือเวลากินกินมากแค่ไหน และในขณะนั้นร่างกายมีอะไรอยู่บ้างระบบย่อยอาหารเวลาทานยาและจังหวะหัวใจเกี่ยวข้องกันหมดแค่หยิบถั่วมือเดียวผิดเวลายาก็อาจไม่ออกฤทธิ์ตอนที่คุณต้องการก่อนจะหยิบถ้วยถั่วพิสตาชิโอคืนนี้ลองถามตัวเองว่าขนมนี้ช่วยหัวใจหรือทำลายยาที่ปกป้องหัวใจเพราะแค่ถั่วพิสตาชิโอยังทำให้ยาช้าลงแล้วถั่วที่ทำให้หัวใจสู้กับไตล่ะ ถั่วที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียมจนทำให้หัวใจต้องทำงานหนักถั่วชนิดต่อไปก็อันตรายและพบได้บ่อยฉันจะบอกก่อนสายเกินไปนั่นคือถั่วบราซิลถั่วที่เต็มไปด้วยโพแทสเซียมอาจทำให้หัวใจและไตผู้สูงอายุทำงานหนักถั่วบราซิลมักถูกเรียกว่าซูเปอร์ฟู้ดเต็มไปด้วยซีลีเนียมไขมันดีและสารอาหารจากพืชที่ดูเหมือนจะช่วยป้องกันโรคต่างๆกินแล้วรู้สึกอิ่มแค่ไม่กี่เม็ดก็อยู่ท้องแต่ถ้าคุณอายุเกินหกสิบฉันต้องเตือน ถั่วบราซิลอาจทำให้ร่างกายมีโพแทสเซียมและซีลีเนียมสูงเกินไปโดยไม่รู้ตัวถั่วเพียงหนึ่งเม็ด ให้ซีลีเนียมครบทั้งวันแล้ว แค่ สามถึงสี่ เม็ดมีโพแทสเซียมเท่ากับกล้วยหนึ่งผลสำหรับคนหนุ่มสาวอาจไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่ทานยาควบคุมความดันอย่างยาไลซิโนพริลยาลอตานหรือยาขับปัสสาวะที่เก็บโพแทสเซียมอย่างสไปโรโนแลคโตนการที่โพแทสเซียมพุ่งสูงอันตรายถึงชีวิตได้ เมื่อเราอายุมากขึ้นไตจะขับโพแทสเซียมได้ช้าลงสมดุลเกลือแร่แปรปรวนโพแทสเซียมสะสมในเลือดเกิดภาวะไฮเปอร์คาเลเมียไม่เจ็บไม่รู้สึกตัวจนถึงจุดหนึ่งอาจเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างเฉียบพลันและหัวใจหยุดเต้นทันทีให้ฉันเล่าเรื่องของคุณยายสมจิตอายุ แปดสิบสี่ ปีพยาบาลเกษียณและคุณยายจากจังหวัดขอนแก่น เธอมาตรวจเลือดและสุขภาพตามปกติดูภายนอกปกติแค่บ่นว่าเหนื่อยง่ายกว่าปกติแต่ผลเลือดพบว่าโพแทสเซียมสูงและคลื่นไฟฟ้าหัวใจมีสัญญาณผิดปกติหัวใจเริ่มทำงานหนักเธองงมากหมอหนูไม่กินกล้วยไม่กินเค็มไม่กินอาหารเสริม พอถามเรื่องของว่างเธอยิ้มแล้วตอบว่า แค่ถั่วบราซิล สามถึงสี่ เม็ดกับน้ำชาทุกวันเพื่อนบ้านบอกว่าดีต่อภูมิคุ้มกันเธอไม่รู้เลยว่าของว่างเล็กน้อยนี้ทำให้โพแทสเซียมสูงถึง สามศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ มิลลิกรัม ต่อวันซิลิเนียม ก็เกินค่าปลอดภัยเมื่อรวมกับยาความดันต่ำไตของเธอขับออกไม่ทันแร่ธาตุสะสมในร่างกายโดยไม่รู้ตัวโชคดีที่เราจับได้เร็วปรับยาตัดถั่วบราซิลออกภายในสองสัปดาห์ทุกอย่างกลับมาปกติ เธอบอกว่าแค่ของเล็กๆนี่เกือบฆ่าฉันได้เลยนี่แหละเรื่องยากของผู้สูงอายุพยายามเลี่ยงน้ำตาลเลี่ยงเนื้อแดงเดินออกกำลังกายทุกวันแต่ไม่รู้ว่าอะไรดีเกินไปก็อันตรายโดยเฉพาะหลังอายุหกสิบไตทำงานช้าลงหัวใจอ่อนแอลงขับสารส่วนเกินไม่ทันถั่วบราซิลไม่ใช่ผู้ร้ายแต่ก็แรงเกินไปและเมื่อแรงโดยไร้การควบคุมจากแพทย์มันก็กลายเป็นอันตราย ถ้าคุณกำลังกินถั่วบราซิลเพราะคิดว่าแค่ไม่กี่เม็ดไม่เป็นไรลองหยุดคิดสักนิดว่าคุณกำลังใส่อะไรเข้าไปในร่างกายทานยาอะไรหัวใจได้พักหรือถูกบังคับให้ทำงานหนักขึ้น เพราะถ้าถั่วเหล่านี้ทำให้โพแทสเซียมกับซีลีเนียมเกินขนาดแล้ว ถั่วที่ตรงข้าม และถั่วที่ดูเหมือนดีแต่ไม่มีสารอาหารจริงๆปล่อยให้ร่างกายแก่ลงอ่อนแอโดยเข้าใจผิดว่ากำลังกินของดีคุณควรรู้ว่าถั่วชนิดไหน ให้แคลอรี่เปล่าๆหลอกว่าดีต่อสุขภาพแต่จริงๆไม่มีอะไรช่วยหัวใจเลยถั่วรวมที่หลายคนคิดว่าดีต่อสุขภาพแต่แท้จริงแล้วกลับทำร้ายหัวใจและพลังงานถั่วรวมดูเหมือนสมดุลมีถั่วหลายอย่างอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงถั่วพีแคนหรือเฮเซลนัทหลายคนวางไว้ข้างโซฟาพกติดกระเป๋าแทนขนมขบเคี้ยวเหมือนทำสิ่งที่ดี แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าถั่วรวมเหล่านี้อาจไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยแถมทำร้ายหัวใจและสุขภาพด้วยจะเชื่อไหมความจริงคือถั่วรวมในท้องตลาดส่วนใหญ่ถูกอบจนคุณค่าลดลงเติมเกลือมากเกินไปชุบด้วยน้ำมันคุณภาพต่ำลบล้างประโยชน์ของถั่วบางยี่ห้อใส่ ถั่วลิสงจำนวนมากซึ่งแท้จริงไม่ใช่ถั่วแต่เป็นพืชตระกูลถั่วและมีไขมันดีน้อยกว่า น้ำมันโอเมก้าหกที่มีความอักเสบสูงมากขึ้นซึ่งทำให้สมดุลที่หัวใจของคุณต้องพึ่งพิงเสียไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุมากขึ้นและนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเสียใจที่สุดของว่างเหล่านี้ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองกำลังเลือกสิ่งที่ถูกต้องคุณพยายามหลีกเลี่ยงขนมขบเคี้ยวเลือกถั่วแทนคุกกี้แต่สิ่งที่คุณไม่เห็นสิ่งที่ไม่มีใครบอกคือคุณได้รับเกลือน้ำมันแปรรูปและแคลอรี่เต็มปากเต็มคำที่ไม่ได้ช่วยอะไรหัวใจเลยให้ผมเล่าเรื่องของคุณสมชายอายุ เจ็ดสิบแปด ปีอดีตทหารผ่านศึกเวียดนามจากจังหวัดอุดรธานีเขาเข้ามาคลินิก องค์ผมด้วยความรู้สึกท้อแท้น้ำหนักค่อยๆเพิ่มขึ้นความดันสูงขึ้นและคอเลสเตอรอลพุ่งแม้จะเลิกกินเนื้อแดงและเดินออกกำลังกายทุกวันหมอครับผมกินถั่วแทนขนมกรุบกรอบน่าจะดีกว่าใช่ไหม เราดูบันทึกอาหารของเขาด้วยกันทุกคืนเหมือนนาฬิกาคุณสมชายจะหยิบถั่วรวมแบบอบเกลือมากินหน้าทีวีป้ายระบุว่าเค็มน้อยอบกับเกลือทะเลแต่พอเราดูละเอียดหนึ่งเสิร์ฟมีมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแคลอรี่ไขมันแปดกรัมส่วนใหญ่ ถูกออกซิไดซ์จากการอบซ้ำแล้วยังโซเดียมสูงอีกด้วยเขากินเกินขนาดที่แนะนำถึงสามเท่าโดยไม่รู้ตัวร่างกายที่ไวต่ออายุของเอ ขารับโซเดียมและไขมันส่วนเกินไม่ไหวเส้นเลือดอักเสบหัวใจทำงานหนัก โดยไม่รู้เลยว่าต้นเหตุคือของว่างสุขภาพปลอมๆเหล่านี้ เราจึงเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เขากินถั่ววอลนัทดิบและอัลมอนด์ดิบผสมอย่างละเล็กน้อยวันละแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยและกินพร้อมอาหารเท่านั้นห้ามกินเพลินไม่มีน้ำมันลึกลับไม่มีเกลือเพิ่มผ่านไปหกสัปดาห์ความดันโลหิตลดลงสิบห้ามิลลิเมตรปรอทน้ำหนักลด หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมโดยไม่ตั้งใจผมนึกว่าผมกินฉลาดแล้วเขาบอกสุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเขากินแบบคนหนุ่มไม่ใช่วัยเจ็ดสิบแปดปีแบบนี้เองที่ผู้สูงอายุไทย ควรได้รับรู้ร่างกายคุณไม่ต้องการอาหารมากขึ้น แต่ต้องการความแม่นยำโดยเฉพาะเรื่องของว่างและถั่ว ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณหยิบถั่วรวมมาดูทีวีลองถามตัวเองว่าคุณรู้จริงไหมว่ามีอะไรอยู่ข้างในหรือถูกหลอกด้วยป้ายธรรมชาติที่แอบเพิ่มความดันโลหิตและอุดตันเส้นเลือดหัวใจเพราะเมื่อคุณรู้ตัวว่ามีปัญหาความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้ว แต่ข่าวดีก็คือไม่ใช่ว่าถั่วทุกชนิดจะอันตรายในความเป็นจริงถ้าเลือก ให้ถูกส่วนและรูปแบบถั่วบางชนิดช่วยดูแลหัวใจคุมระดับน้ำตาลและช่วยให้สูงวัยอย่างแข็งแรงแล้วชัดเจนแล้ว หลังอายุหกสิบควรกินถั่วอะไรและแค่ไหนถึงจะปลอดภัยสำหรับหัวใจจริงๆเรามาแจกแจงกันให้ชัดเจนแบบไม่เคยมีใครบอกมาก่อน หลังอายุหกสิบ เจ็ดสิบหรือแปดสิบปีคุณไม่ได้มีแค่ประสบการณ์ชีวิตแต่ยังสมควรได้รับสิทธิ์ในการดูแลร่างกายด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความสับสนแต่พอพูดถึงถั่วผู้สูงวัยไทยจำนวนมากกลับยังไม่รู้ข้อเท็จจริงหลังจากพูดถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ทั้งเกลือน้ำตาลการรบกวนยาคุณอาจเริ่มสงสัยว่ายังมีอะไรที่กินได้ปลอดภัยอีกไหมคำตอบคือมีแต่คุณต้องเข้าใจว่าถั่วแต่ละชนิดต่างกันและร่างกายสูงวัยแต่ละคนก็ไม่เหมือนเดิม ระบบย่อยอาหารช้าลงไตบอบบางขึ้นหัวใจให้อภัยน้อยลงและวิธีดูดซึมสารอาหารก็เปลี่ยนไปสิ่งที่เคยเป็นซูเปอร์ฟู้ดเมื่อหนุ่มสาวอาจกลายเป็นภาระเมื่อสูงวัยแต่ถั่วที่ใช่ในปริมาณและรูปแบบที่เหมาะสม ยังเป็นตัวช่วยหัวใจคุมระดับน้ำตาลและเติมพลังให้ชีวิตอย่างอ่อนโยน ขอยกตัวอย่างคุณสมศรีอายุแปดสิบเอ็ดปีอดีตครูใหญ่ โรงเรียนประถมในนครราชสีมาเธอเข้ามาหาผมหลังเจออาการเส้นเลือดสมองตีบเฉียบพลันเธอตกใจมากคิดว่าดูแลสุขภาพดีแล้วกินมังสวิรัติเดินทุกวันและกินถั่วเยอะมากแต่เมื่อเราทบทวนพฤติกรรมเธอกินถั่วรวมเกือบครึ่งถ้วยต่อวันส่วนใหญ่เค็มและอบคอเลสเตอรอลสูงโซเดียมเกินพิกัดความดันพุ่งตอนกลางคืนหนูนึกว่ากินสะอาดแล้วเธอบอกแต่กลับรู้สึกสับสนเราเริ่มต้นใหม่สอนให้มองถั่วเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ขนมนี่คือสิ่งที่ผมแนะนำผู้สูงอายุทุกคน อัลมอนด์ไม่ใส่เกลือแช่น้ำข้ามคืน และปลอกเปลือกกินแค่ ห้าถึงเจ็ด เม็ด วันดีต่อกระเพาะให้วิตามินอีและแมกนีเซียมเสริมหลอดเลือดไม่รบกวนยาเมื่อกินพอดี วอลนัทดิบไม่ใส่เกลือไม่เกินครึ่งลูกวันอุดมโอเมก้าสามแต่ หากกินมากเกินไปอาจรบกวนจังหวะหัวใจใช้เหมือนอาหารเสริมไม่ใช่ขนม พิสตาชิโอดิบหรืออบแห้งไม่ใส่เกลือมือเดียว ประมาณ สิบถึงสิบสอง เม็ดกินช้าๆ พร้อมอาหารไม่เหมาะกับกินตอนกลางคืน เพราะมีใยอาหารสูง เมล็ดฟักทองดิบไม่ใส่เกลือวันละหนึ่งช้อนโต๊ะดีต่อแมกนีเซียมแต่ถ้าไตไม่ดีระวังฟอสฟอรัส ถั่วบราซิลห้ามกินเองควรอยู่ในความดูแลแพทย์ เพราะเซเลเนียมสูง และมียาอีกหลายชนิดที่อาจเกิดปฏิกิริยา ห้ามกินถั่วรวมกับผลไม้แห้งหรือเคลือบน้ำตาล ไม่ควรกินในถั่วถ้าไม่ได้ทำจากถั่วล้วน เรากำหนดเวลาการกินถั่วกินแค่วันละครั้งไม่กินระหว่างมื้อ และกินคู่กับน้ำ และอาหารสมดุลภายในสองเดือนคอเลสเตอรอลของคุณสมศรีลดลงความดันโลหิตคงที่รู้สึกสบายขึ้นทั้งกายใจ หนูไม่กลัวอาหารอีกแล้วหนูรู้สึกควบคุมตัวเองได้ เธอบอก เพราะหลังอายุ หกสิบ ปีไม่ใช่การตัดอาหารออกแต่คือการเข้าใจมันให้มองถั่วเป็นอาหารเสริมกิน ด้วยเจตนาไม่ใช่นิสัยรักษาขนาดให้เล็กป้าย ต้องสะอาด ให้ของกินทำงานกับหัวใจ ไม่ใช่ขัดขวางและจำไว้ว่าเรื่องสุขภาพเมื่อสูงวัย น้อยแต่แม่นยำสำคัญที่สุด แล้วคุณอาจสงสัยต่อว่าถ้าถั่วบางอย่างช่วยหัวใจ หรือทำร้ายหัวใจได้แล้วนิสัยสุขภาพทั่วไปแบบไหนอีกที่อาจกลายเป็นภัยเงียบกับคุณเรามาคุยกันต่อถึง ห้า พฤติกรรมชีวิตประจำวันที่สำคัญ และนี่ก็คือสิ่งสำคัญเกี่ยวกับการกินถั่วที่ผู้สูงอายุทุกคนควรรู้จากช่องฉลาดในวัยชราหลังจากที่คุณได้ชมวิดีโอนี้จนจบคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง คุณเคยสังเกตไหมว่าถั่วที่เรากินทุกวันอาจไม่ได้ดีต่อสุขภาพเสมอไปโดยเฉพาะถั่วที่อบเกลือเคลือบน้ำตาล หรือผ่านการแปรรูปจนกลายเป็นภัยเงียบต่อหัวใจ และความดันโลหิตของเรา ตอนนี้ผมอยากรู้ความเห็นจากคุณบ้างครับ ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ว่า สิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้คืออะไร และคุณจะนำข้อไหนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นการเปลี่ยนถั่วที่คุณเลือกกินการลดปริมาณหรือการกินถั่วอย่างมีสติและไม่เผลอกินเกินขนาดร่างกายของคุณจะขอบคุณคุณอย่างแน่นอนครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้ได้ความรู้หรือรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่างบอกเราหน่อยว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากทุกสัปดาห์ครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในทุกวันนะครับ